เด็กๆเรามาเฉลยกันเลยนะคะ ข้อแรก The green bird flies in the garden every day แปลว่านกบินในสวนทุกๆวัน บินก็ปกตินะคะ every day ก็คือทุกๆวัน คราวนี้ครูสาจะเปลี่ยนเป็นนกสีชมพูบินในสวนเมื่อวานนี้นะคะ ปกตินกสีเขียวจะบิน แต่บังเอิญเมื่อวานนี้นกสีชมพูบินในสวน เป็น The pink bird flew in the garden yesterday เปลี่ยน fly เป็น flew เห็นไหมคะเด็กๆ เราจะเปลี่ยนแค่กริยาเท่านั้น มาดูข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อที่ สอง The brown dog runs in the garden every day แปลว่าสุนัขสีน้ำตาลวิ่งในสวนทุกๆวัน คำว่าวิ่งยังคงเหมือนเดิมนะคะแต่ The black dog ran in the garden yesterday มีคำว่า yesterday เข้ามา เปลี่ยนเป็น The black dog สุนัขสีดำวิ่งในสวนเมื่อวานนี้ เปลี่ยน run เป็น ran ทันทีเลยนะคะเด็กๆ ข้อต่อไปนะคะ She washes dishes every day เราจะสังเกตว่า every day แปลว่าทุกๆวัน washes ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ แต่คราวนี้เราจะเปลี่ยนเป็นเมื่อวานนี้สระผม แต่ธรรมดาเด็กคนนี้จะล้างจาน แต่เผอิญเมื่อวานนี้ เด็กคนนี้เขาสระผมค่ะ ก็จะเป็น She washes her hair yesterday เปลี่ยน wash เป็น washed เติม ed ค่ะ เพราะว่ามีคำว่าเมื่อวานนี้ yesterday
ข้อต่อไป She cooks chicken every day. She cooks chicken every day. เขาผู้หญิงทำอาหารไก่นะคะ ทุกๆวัน แต่เมื่อวานนี้
เป็น She cooked an egg yesterday เปลี่ยน cooks เป็น cooked ที่เติม ed ค่ะ ข้อต่อไป I drink strawberry juice every day. I drink strawberry juice every day. Drink ยังเหมือนเดิมนะคะ เฉลยนะคะ I drank orange juice yesterday. ทุกๆวันฉันดื่มสตรอเบอรี่น้ำสตรอเบอรี่แต่เมื่อวานนี้ฉันดื่มน้ำส้ม เปลี่ยน drink เป็น drank เลยนะคะ เห็นไหมคะ สีส้มเป็น drank ค่ะ ข้อต่อไป She buys fruits every day. เขาผู้หญิงซื้อผลไม้ทุกๆวัน buys ยังเหมือนเดิม และ ตอบว่า She bought vegetable yesterday. เปลี่ยน buys เป็น bought ปกติแล้วจะซื้อผลไม้ แต่เมื่อวานนี้นางซื้อผักนะคะ เปลี่ยน buys เป็น bought ค่ะ ข้อนี้นะคะ He walks in the park every day. He walks in the park every day. เขาผู้ชายเดินในสวนทุกๆวัน แต่เมื่อวานนี้เป็น He walked in the forest yesterday. เปลี่ยนจาก walks ในสวนทุกๆวัน เปลี่ยน walks เป็น walked เพราะว่าเมื่อวานนี้เดินในป่าไม่ได้เดินในสวนนะคะ ข้อต่อไป โอ้โห ภาพนี้เหมือนเด็กๆชอบกระโดด หนูๆชอบกระโดดบ้างไหมคะ บางทีเราก็กระโดดในของเล่น บางทีเราก็กระโดดบนเตียง อย่างเช่นข้อนี้เขาผู้ชายชอบกระโดดบนเตียงทุกๆวันเป็น He jumps on the bed every day. He jumps on the bed every day. Jumps ยังคงไม่เปลี่ยนอะไรอยู่นะคะ แต่ He jumped on the trampoline yesterday. แต่เมื่อวานนี้เขาผู้ชายกระโดดบน trampoline แทนที่เขาจะกระโดดบนเตียงนะคะ แต่เมื่อวานกระโดดบน trampoline เปลี่ยน jumps เป็น jumped ข้อนี้นะคะ Anne goes to the school every day. Anne ไปโรงเรียนทุกวันนะคะ แต่เมื่อวานนี้เป็นวันหยุด แทนที่จะเป็น goes ก็กลายเป็น Anne went to the zoo yesterday. Anne ไปที่สวนสัตว์เมื่อวานนี้ เปลี่ยนจาก goes เป็น went ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้ว I clean my bedroom every day. I clean my bedroom every day. ฉันทำความสะอาดห้องทุกวัน clean ก็จะเป็นกริยาปกติค่ะ และเฉลยก็คือ I cleaned my kitchen yesterday. เปลี่ยน cleans เป็น cleaned เติม ed ปกติทำความสะอาดห้องนอน แต่เมื่อวานนี้ทำความสะอาดห้องครัวค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆถูกบ้างไหมคะ คราวนี้หวังว่าเด็กๆคงจะรู้แล้วนะคะ ว่าระหว่าง everyday กริยาปกติกับ yesterday กริยาที่จะต้องเปลี่ยนไป บางตัวเติม ed และบางตัวก็เปลี่ยนรูป หวังว่าเด็กๆคงจำได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย.